วันนี้มาชมเมนูหนูอบโอ่งนะครับ เผื่อเพื่อนๆอยากทำตามครับ
เพื่อทำกินเอง
และก็ทำเองครับ วันนี้วันที่แปดเดือนเจ็ดกรกฎาคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับล่าสุดเลยครับ ไม่ใช่เป็นภาพเก่าครับ นี่ครับ สวยงามเลยครับ คลิปนี้ขอห้านาทีครับ สักพักเราก็เรา รอห้านาทีนะครับ ว่าตอนสุกแล้วจะเป็นยังไงครับ เมนูนี้อยู่ที่บ้านจินดาครับตำบลกระโพอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ครับ เป็นเมนูหนูอบโอ่ง
วันเซียนที่เขียนวันติดท้ายวันเซียนวันวานนั้นกับ
ก่อนที่เราจะมาดู ตอนทำเมนูแล้วเราไปดูที่
โรงเรียน
ที่เพาะพันธุ์หนูก่อนครับว่ามาจากที่ไหนครับ ไม่ได้ไปหาครับ ก็ที่บ้านเองเนี่ยแหละครับ นี่แหละครับ ทำแล้วก็ออก พอใหญ่โตแล้วก็ ออกมา อบโอ่งครับ อันนี้เป็นช่วงขยาย รอบที่สองนะครับ ราวสิบช่อง ราวๆสิบช่อง แต่ส่วนที่ มีอยู่แล้วก็เราดูนะครับมันจะตามช่องนี่นะครับ เราดูนะครับ นี่นะครับ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่มีหมดครับ นะครับ ลองเราไม่สามารถซูมเข้าไปถึงครับ ก็ถ่ายทำเอง มันสามารถเปิดตะแกรงได้ นี่แหละครับ ความอร่อยที่เราเลือก คิดทำขึ้นมาเองได้ครับโอ้ตัวนี้รุ่นใหญ่เลยครับ นี่เพียบครับตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ปนกันอยู่นี่แหละครับ มาดูช่องต่อไปครับราวๆสี่สิบช่อง ตัวนี้หลับสบายเลย หลับสบายเลยนี่แหละครับ หลับสบายนะครับไม่มีตื่นครับ นั่นครับ นี่ก็ราวเกือบสิบช่องแล้วครับ นี่แล้วอู้นี่นอนยังไม่ตื่นเลยครับ นี่แหละครับ เป็นของพี่สาวครับทำครับ นี่แหละครับ เป็นไงครับตัวเล็กตัวใหญ่นู่นครับมีหมดครับ ที่คลอดลูกออกมาแล้วก็แบ่งยกแบ่งออกมาไว้ตาม ช่องอื่นๆครับนะครับตัวเล็กสุดเลยก็มีครับ นี่แหละครับ ผ่านมาแล้วสองนาที เดี๋ยวสักพักครับ ไปดูที่อบโอ่งครับ น่าจะใช้เวลาราวๆห้านาทีกันครับ ไปแล้วก็ไปแล้วไปแล้ว ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไปแล้ว สิบนาทีนะนู่นละมั้งถ้าจะสุกอะ แต่แต่เรา ทำคลิปแค่ห้านาทีพอครับ เย็นนี้เราก็ได้เมนูอร่อยกันแล้วครับ นี่แหละครับ ไม่ใช่ใช้เวลาเพียงแค่เดือนสองเดือนนะครับใช้เวลาเกือบสองปีแล้วครับ หนึ่งปีถึงสองปีแล้วครับ กว่าที่จะได้ความใหญ่โตของมันครับ แล้วก็ช่วงใหญ่โตจากช่วงเล็กไปช่วง โตราวใหญ่สุดเนี่ยก็ราวๆเกือบสามถึงสี่ห้าเดือนนี่แหละครับ กว่าที่เราจะได้ทำเมนูแต่ละทีครับ นี่แหละครับ คลิปนี้เราขอห้านาทีครับ อบอบโอ่งครับไม่มีอะไรคลุมครับ เพราะอุณหภูมิข้างในใช้ความร้อนที่ราวๆเกือบ ร้อยองศาก็เป็นได้ครับ สุกทั่วแล้วครับไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับข้างครับ เราเป็นอุณหภูมิที่ถูกอบขึ้นมา จากโอ่งนะครับ ร้อนทั่วครับ วันนี้สมาชิกเราสั่งไว้เกือบราวๆห้าถึงสิบคนแล้วครับน่าจะไม่เหลือครับท่านถ้าไม่ได้สั่งไว้ล่วงหน้าครับไม่ได้กินครับ
แล้วเราสั่งหมดเต็มแล้วเหลือตัวนึง
มา
จะกลับมาเหลือตัวนึง ยังในวันจะกลับ
วันนี้ทำสิบตัวครับ ผมเองจองตัวหนึ่งครับใหญ่สุด แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยววันหลังเรามาเสนอเมนูใหม่ครับ วันไหนทำเนี่ยก็มาชมอีกครับ